นิดหน่อยให้ความสำคัญเรื่องความเนียบของเสื้อผ้ามากค่ะ และ LG Styler เครื่องนี้ก็ช่วยดูแลเสื้อผ้าของนิดหน่อย และของทุกคนในครอบครัวได้เป็นอย่างดี เพราะโปรแกรม Refresh เป็นโปรแกรมที่นิดหน่อยชอบมากเลยค่ะ เพราะโปรแกรมนี้ช่วยลดกลิ่นอับและกลิ่นไม่พึงประสงค์ของเสื้อผ้าได้ด้วย อย่างเช่นพวกเสื้อโค้ทที่เราเก็บไว้ในตู้นานๆ หรือว่าเดรสที่เราหยิบใส่ไปงานแค่แป๊บเดียว ฟังก์ชันนี้ก็ช่วยให้เสื้อผ้าของนิดหน่อย กลับมามีกลิ่นหอมได้อย่างง่ายๆ บอกเลยว่าตอบโจทย์กับสถานการณ์ปัจจุบันอย่างมากเลยค่ะ ด้วยดีไซน์ที่สวยและทันสมัยของ LG Styler เครื่องนี้ก็เข้ากับห้องของนิดหน่อยได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ
มินนะคะเป็นคนที่มีเสื้อผ้าเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมินมาเจอกับเครื่อง LG Styler เครื่องนี้นะคะทำให้ชีวิตมินง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เครื่องนี้เนี่ยเขามีโปรแกรม Sanitary ค่ะ ซึ่งโปรแกรมนี้จะช่วยขจัดเชื้อแบคทีเรียในเสื้อผ้านะคะ นอกจากนั้นเนี่ยพวกหมวกตุ๊กตา ก็ยังสามารถขจัดเชื้อแบคทีเรียได้ด้วย LG Styler เครื่องนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นเครื่องที่ดีไซน์หรูหรามากๆเลยนะคะ นอกจากจะเป็นเครื่องที่สามารถทำความสะอาดเสื้อผ้าได้แล้วเนี่ยยังเป็นเครื่องประดับชิ้นหนึ่งในบ้านเลยก็ว่าได้นะคะ คือวางแล้วเนี่ยบ้านสวยขึ้นไปเลยค่ะ คือไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่รักเครื่อง LG Styler เครื่องนี้เลยค่ะ
หลายๆคนให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของความสะอาดมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเสื้อผ้า ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีชุดตัวเก่งแล้วก็ชุดตัวโปรดนะครับ ล่าสุดครับผมอดใจไม่ไหวได้เครื่องนี้มาไว้ที่บ้านนะครับ ตู้ถนอมผ้า LG Styler ที่รวมฟังก์ชันเพื่อการดูแลเสื้อผ้าอย่างเป็นพิเศษนะครับ ผมชอบมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบใส่สแล็กแบบผม โปรแกรม Pants Kit Care นะครับจะช่วยดูแลในเรื่องของจีบกางเกงนะครับ มั่นใจทุกครั้งเวลาออกงานเลยครับ ที่สำคัญนะครับ ตู้ถนอมผ้า LG Styler เป็นแบบบานกระจกทันสมัยมากเข้ากับทุกที่ของบ้านได้อย่างลงตัวเลยละครับ